เราไม่ควรจะมีสูตรสำเร็จแค่บอกว่า เอาเด็กคนนี้เรียนเก่งต้องไปเรียนสายวิทย์ แล้วพอเรียนสายวิทย์เสร็จก็ต้องไปเป็นหมอต้องไปเป็นวิศวะต้องไปสอบเข้ามหาลัยดีๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้จบออกมาแล้วก็จะได้มีงานทำที่มีฐานะมั่นคง ซึ่งไอ้อันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะที่ผมพูดมาเนี่ยเพียงแต่ว่าชีวิตคนมันควรจะมีช้อยให้เลือกได้หลากหลายมากมายกว่านั้นนะอันนี้ไอ้ที่พูดมาเนี่ยอาจจะเป็นเส้นทางหนึ่ง แต่เส้นทางอื่นๆก็ควรจะมีให้เลือกด้วยอีกเยอะแยะ เอาจริงๆมันก็การเรียนในห้องเรียนมันแห้งไปนั่นแหละพี่ว่า มันแห้งไปมันคือแบบเอามาแต่เนื้อหาล้วนๆเกินไปอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่ก็จะรู้สึกว่า หนึ่งคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันสนุกนะเราสอนให้เด็กมันได้สัมผัสถึงความว้าวของเรื่องนี้สิสื่อให้ได้ว่าเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นยังไงมันแปลกประหลาดพิสดารมหัศจรรย์ชวนคิดลึกคิดต่อยังไงอะไรประมาณนี้อารมณ์ฟีลลิ่งที่มาพร้อมกับการถ่ายทอดอ่ะ มันไม่ใช่แค่บอกว่าอ่านี่เนื้อหานี้ต้องจำให้ได้นะแล้วก็ไปสอบอย่างนี้นะเพื่อจะได้แบบว่าได้คะแนนสอบดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกมันมาแค่มาแค่รายละเอียดแต่มันไม่ได้เอาสปิริตของวิทยาศาสตร์มากับอีกอันนึงก็คือว่ามันมีมิตินอกห้องเรียนที่เชื่อมโยงกับความเป็นไปในโลกปัจจุบันนะที่เยอะอย่างเช่นแบบว่างานวิจัยใหม่ๆมีออกทุกวันนะมันควรจะไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่เด็กเรียนในห้องเรียนด้วย จริงซึ่งทุกวันนี้ง่ายมากเลยนะแค่ search ไปว่า kangaroo giving birth อะไรอย่างเงี้ยใน YouTube อ่ะมันก็ขึ้นมาแล้วไง แต่ตอนยุคพี่อ่ะพี่ต้องไปรื้อกระบะ วี ซี ดี สารคดีอะไรที่มันขายแผ่นละสามสิบบาทอ่ะแล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าแผ่นไหนจะมีหรือไม่มีเราก็ต้องไปซื้อมาเป็น ยี่สิบสามสิบ แผ่นแล้วก็มานั่งไล่ดูว่าในเรื่องไหนนะที่มันน่าจะมีช็อตเนี้ยมันเป็นภาพที่มหัศจรรย์ภาพหนึ่งนะฮะว่าเราจะคุ้นเคยกับการที่คนเราเนี่ยเด็กโตในท้องถึงตัวใหญ่ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมถึงค่อยคลอดออกมา แต่ลูกจิงโจ้อ่ะมันออกมาแบบมันเป็นเม็ดถั่วแดงอะฮะแล้วมันเป็นเม็ดถั่วแดงที่ ผมว่านิ้วมันยังงอกไม่เสร็จเลยมั้ง ลูกกระตายไม่เปิดเลยอะ แต่มันออกมาจากรูคลอดของแม่มันอะ แล้วมันสามารถที่จะ ไต่หน้าผาที่เป็นตรงพุงแม่มันอะไต่ขึ้นไปเพื่อจะเข้าสู่ไปโตต่อในกระเป๋าหน้าท้องได้เข้าไปเสร็จก็ต้องไปหาหัวนมในความมืดมีชีวิตที่แตกต่างจากเราอย่างสุดขั้วอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะคือผมรู้สึกว่าผมมีสปิริตของความทุ่มเทของการเป็นอาจารย์อะที่อยากจะสื่อเรื่องนี้ที่เราอินน่ะให้เด็กได้แบบ มัน Amazing จริงด้วยตามที่ท่านอาจารย์ว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กได้มีโอกาสเปิดโลกแชร์รับรู้ร่วมกันแต่ทุกวันนี้มันง่ายกว่านั้นเยอะไงฮะในเชิงแบบแค่ไปหาหนังมาฉายให้เด็กดูทุกวันนี้มันทำง่ายมากเลยแต่ตัวสปิริตที่ว่า เราไม่ได้มาทำหน้าที่แค่ให้มันจบไปวันๆน่ะถ้าเขาให้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์เราทำร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แล้วเราเหนื่อยแต่เราฟินกับการทำแบบนั้นน่ะ วัฒนธรรมเขาอะเหมือนวิทยาศาสตร์มันมาปนอยู่ในร้านหนังสือปนอยู่ในรายการโทรทัศน์ ปนอยู่ในวัฒนธรรมป๊อปปนอยู่ในวงการเซเลบจะมีเซเลบสายวิทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีแต่ดาราอย่างเดียว หรือนักการเมืองอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราได้เห็นตัวอย่างว่าบ้านเมืองเขาที่อเมริกามันมีแง่มุมหนึ่งที่เมืองไทยไม่ค่อยมี ก็คือเปิดทีวีมาเราเจอคนมาเล่าเรื่องจักรวาลชีวิตสัตว์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วคนเล่านั้นก็แบบเป็นไอดอลอะครับเป็นดาราเป็นเซเลบที่เป็นสายวิทยาศาสตร์เราไม่ค่อยเห็นแบบนี้ในบ้านเราเดินเข้าร้านหนังสือจะมีเป็นแผงแผงใหญ่เลยที่เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่ตำรานะไม่ใช่แบบตำราวิชาไฟฟ้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าเซลล์วิทยาหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกหมวด Pop Science เป็นหมวดวิทยาศาสตร์สำหรับคนทั่วไปอ่านซึ่งจริงๆความป๊อปของมันเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายนะบางบางเล่มก็ลึกมากเลยบางเล่มก็แบบว่าโอ้ง่ายมากใครก็อ่านเข้าใจได้อะไรเงี้ยจะหลากหลายกันไปแต่คือจะมีเป็นแผงใหญ่อะผมก็รู้สึกว่าเมืองไทยค่อนข้างขาดคนมานำทำอะไรแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะอยู่แค่ในห้องเรียนน่ะไม่น่าจะอยู่แค่คนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนอันนี้โดยตรงที่จะเอาไปประกอบอาชีพอะไรอ่ะก็สามารถมาอินมารู้สึกอัศจรรย์กับมันได้